มาระยะหลังนี้โดนรอบนี้ยายดับเลย
ร้านขายอาหารร้านขายข้าวขายนู่นขายนี่ตอนนี้คือ ปิดหมดเลยครับ
ก็ไม่ได้มีรายได้เลยค่ะ
มองซ้ายมองขวาตรงนี้คนลำบากมากมาย คนที่ไม่มีเงิน คนที่ติดโควิดไม่สามารถไปเข้าโรงพยาบาลได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือห่วงของความห่วงใยที่สามารถที่จะเอาเข้าไปช่วยคนได้นะครับ
ต้องขอบคุณนะที่ทางแบบว่าโครงการสร้างสรรค์เนี่ยให้เกียรติเราทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นพี่นาเองหรือตัวเมย่าเองแล้ววันนี้คือเมย่ามองว่าโครงการสร้างสรรค์เนี่ยเป็นสิ่งที่แบบว่ามาช่วยจรรโลงสังคมในเวลาที่แบบว่าสังคมกำลังเดือดร้อนแบบนี้
ครับผม
โครงการสร้างสรรค์เป็นอะไรที่แบบว่าลงมือทำจริงทำงานจริงอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเออเราอยากมาช่วยวันนี้ก็เลยแบบว่าเอาของฝากจากทางลูกเพจมาแล้วก็เอาเอ่อเรื่องของกำลังกายกำลังใจของเราเนี่ยมาช่วยแจกด้วยในวันนี้ค่ะ
ครับผม
อ่าฮะซึ่งโครงการนี้เมย์บอกเลยว่าเป็นโครงการที่เมย์รู้สึกว่าเออเวลาแบบเนี้ย เราต้องช่วยกันแหละ
ขอบคุณพี่น้องชาวไทยนะคะที่ ร่วม เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศเพื่อจะได้โควิดนี้มันจะได้จะได้หมดไปแล้วก็มาร่วมกันสนับสนุน wristband นะคะในการที่แบบรายได้เนี่ยเพื่อจะนำมาเนี่ยค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้ช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากโควิดจริงๆแต่เนี่ยแหละค่ะต้องอาศัยแรงของพี่น้องประชาชนชาวไทยที่ช่วยกันสนับสนุนซื้อ wristband อันนี้นะคะและรายได้เนี่ยมันก็มาเนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะที่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบได้รับต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ในยามวิกฤตเขามาช่วยเหลืออย่างนี้ดีมากขอบคุณมากๆขอให้เขา รุ่งเรืองในการงานเขาในภายครอบครัวเขาให้รุ่งเรืองทุกคนทุกคนที่ แม้กระทั่งพนักงานที่มานี่นะจ๊ะ
ก็ดีใจเลยค่ะ
ช่วยชีวิตเราได้เยอะ
ได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าไข่นี่ก็กินได้นานข้าวก็กินได้นาน ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะ
ท่านใดที่มาถึงครับ
โครงการดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณนะคะขอบโครงการนี้ที่มาช่วยพวกเราชุมชนสามัคคีธรรมกับชุมชนเทพรักษา ค่ะ
เมย่าอยากจะบอกว่าณเวลานี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือทุกอย่างเราจะสามารถอยู่รอดได้นะคะ wristband นี้ก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่ บ่งบอกแล้วว่าจะมีอีกหลายหลายคนที่จะได้มาช่วยเหลือ และคุณก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่มาช่วยเหลือสังคมแบบนี้ค่ะ
ก็ขอให้ wristband เนี่ยเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของการที่คนไทยเนี่ย เรามาดูช่วยกัน เงินที่ทุกท่านเนี่ยช่วย wristband เรา เราก็เอามาช่วยชุมชนตรงนี้นะครับ